นะครับเซตมีกี่ชนิดนะครับเซตมี2ชนิดครับ มี2ชนิดนะครับ เซตแรกนะเป็นเซตจำกัด เซตจำกัด ส่วนเซตชนิดที่2เป็นเซตอนันต์ เซต อนันต์ นะครับเซตจำกัดชื่อก็บอกอยู่ใช่ไหมว่าจำกัดใช่ไหมครับ ที่ยกตัวอย่างให้ดูเลยละกันเราจะได้เห็นภาพนะก็คือเซต1 2 3เนี่ยเป็นเซตจำกัดนะ ก็เป็นใช่ไหมเพราะว่าจำกัดก็คืออะไรจำกัดจำนวนตัวถูกป่ะว่ามีกี่ตัวครับมี1 2แล้วก็3ตัว แสดงว่าจำนวนสมาชิกของเซต A หรือว่า NA เนี่ยก็คือ3โอเคเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเซตจำกัดนะครับให้พี่นิยามง่ายๆก็คือน้องจะต้องนับจำนวนตัวได้ นับ จำนวน สมาชิก นับจำนวนสมาชิกได้ไหม สมาชิก ได้โอเคป่ะอย่างเช่นเซต A เนี่ยนับได้ใช่ไหมว่ามี3ตัวนะครับสมาชิกเป็น3โอเคป่ะนะครับ อย่างเช่นเซต B เป็นเซตของ12กับ3เนี่ยอย่างเงี้ยก็นับได้ใช่ไหมว่ามันมีกี่ตัวครับ บางคนบอก1 2 3 3ตัว บ้าแล้วครับไม่ใช่นะครับมันมี12ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี3ตัวหนึ่งใช่ไหมแสดงว่าสมาชิกเนี่ยเป็น2โอเคเปล่านะครับ โอเคไหมนะครับและมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่น้องสงสัยกันมากเลยนะครับ ที่น้องชอบงงๆกันนะครับก็คือเซตว่าง เซตว่างเนี่ยเป็นเซตจำกัดหรือเปล่า เซตว่างก็คืออะไรครับ เครื่องหมายอย่างเงี้ยแปลว่าเซตว่างนะเซตว่างก็คือเซตที่มันไม่มี สมาชิกอยู่เลยอะครับเซตที่มันไม่มีตัวอยู่เลยในนั้นนะถ้าเกิดเปรียบก็เหมือนกล่องว่างๆไม่มีอะไรเลยโอเคป่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าเซตว่างครับเซตว่างก็คืออะไรว่างๆครับ เพราะฉะนั้นเซตว่างเนี่ยเป็นเซตจำกัดหรือเปล่า เป็นนะนับสมาชิกได้ไหมนับได้นะจริงๆแล้วอะเซตว่างนับสมาชิกได้ศูนย์เนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม เซตว่างนับสมาชิกได้ศูนย์เนี่ยใช่ป่ะนะครับก็เป็นเนาะ ต่อไปนะครับประเภทที่2ก็คือเซตอนันต์ นะครับ เซตอนันต์ก็ตรงกันข้ามกับเซตจำกัดนะครับก็คือเซตที่ไม่สามารถนับจำนวนสมาชิกได้ นะเช่น อะไรเช่นอย่างนี้นะ เช่น A เท่ากับ1 2 3ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ เป็นเซตอนันต์ถูกไหม เพราะว่ามันไม่สามารถนับจำนวนสมาชิกได้ถูกไหมเนี่ยมันไปเรื่อยๆเลยนะครับ1 2 3 4 5 6ไม่รู้น้องจะไปจบที่ตรงไหนเลยโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันนับไม่ได้เนาะ จำนวนสมาชิกมันก็นับไม่ได้ใช่ไหมนับไม่ได้ก็ infinity เนาะนับไม่ได้ มีอันนึงนะที่น้องชอบงงๆกันก็คือถ้าเกิดพี่สมมติพี่บอกว่าเซต B เนี่ยเป็นเซตของ1 2 3นะครับแล้วก็1อย่างนี้อันนี้เซต B เป็นเซตจำกัดหรือว่าเซตอนันต์เลย เซต B เป็นเซตจำกัดหรือว่าเซตอนันต์ ก็ต้องเป็นเซตจำกัดถูกไหมทำไมถึงเป็นเซตจำกัดล่ะ ก็มาดูอันนี้มันนับได้ใช่ไหม1 2 3อันนี้จริงๆเขานับเป็นก้อนหนึ่งเลยนะโอเคเปล่าเขานับเป็นก้อนหนึ่งเลยนะเป็นก้อนที่4โอเคเปล่านะครับเพราะว่ามันครอบด้วยเซตอยู่จริงป่ะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ A N B เนี่ยจำนวนสมาชิก B เนี่ยเท่ากับ4นับได้ไหมนับได้นับได้เป็นเซตจำกัดไหมเป็นเซตจำกัดเนาะ นะครับ นับได้ก็เป็นเซตจำกัดนะครับ โอเคเปล่านะครับ นะครับ แล้วถ้าเกิดแบบนี้ล่ะ ถ้าเกิด B ถ้าเกิด C แล้วกันนะ C เป็นเซตของ1 2 3ไปเรื่อยๆจนถึง400อย่างนี้ค่ะ แบบเนี้ยเป็นเซตจำกัดหรือว่าเซตอนันต์ บางคนบอกพี่โอ้โหมีจุดจุดจุดอย่างนี้มีจุดจุดจุดอย่างนี้เซตอนันต์ชัวร์ถูกปะ ไม่ถูกนะน้องเพราะว่าอันนี้มันนับได้ถูกเปล่ามันมีกี่ตัวเนี่ยมี400ใช่ป่ะมันนับได้ถึง400ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น NA ก็ตอบ NC ก็ตอบ400ตัวไง นับได้ปะล่ะนับได้ใช่ป่ะนับได้ก็จำกัดใช่ไหมนับได้ก็จำกัดนะ โอเคเปล่านะ นะ เพราะฉะนั้นเวลาดูดีๆนะครับว่า อันไหนเป็นเซตจำกัดอันไหนเป็นเซตอนันต์เนาะนะครับ โอเคเปล่า นะครับ ตรงนี้ทันที่ไหมนะครับทุกคน โอเคนะครับไป ดู 1.3 กันเลยดีกว่านะครับ 1.3 นะครับ น้องต้องรู้จัก สับเซตครับน้องสับเซตนะครับ สับเซต หรือว่าภาษาไทยก็คือ สับเซต นะครับ ก็คือเซตย่อยครับ เซตย่อยความหมายของมันก็คือเซตย่อยครับ เซตย่อยคืออะไรเซตย่อยก็คือการเอาสมาชิกของเซตแต่ละเซตมาใส่ปีกกาให้มัน นะครับ ให้น้องเอา สมาชิก แต่ละเซต มาใส่ ปีกกา สมมุตินะครับยกตัวอย่างไปก่อน ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดพี่มีเซต A เซต A เป็นเซต1 2สับเซตจะได้เท่าไหร่ครับ สับเซต จะได้อะไรบ้าง ถ้าเกิดพี่มีเซต A เป็นเซต1 2สับเซตเราก็เอาสมาชิกของเซต A ใช่ไหมครับมาจับแล้วก็มาใส่ปีกกาใช่ไหมตัวแรกเป็น1ใช่ไหมครับตัวแรกเป็น1เอา1มาจับใส่ปีกกาได้เป็นเซตของ1โอเคเปล่านะครับจับ1มาใส่ปีกกาแล้วก็จับ2มาครับจับ2มาเอามาใส่ปีกกานะครับ เป็นเซตของ2นี้ โอเคเปล่านะครับ แล้วก็จับ2ตัวได้เปล่าจับ2ตัวได้นะครับจับ1กับ2มา แล้วก็ใส่ปีกกาได้ โอเคเปล่านะครับ แล้วก็จะมีตัวที่น้องจับได้อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษน้องสามารถจับ เซตว่างเข้ามาใส่ได้ด้วย น้องสามารถจับเซตว่างเข้ามาใส่ได้ด้วย นะครับ โอเคไหม ก็คือไม่จับอะไรเลยอ่ะ <laughs> ไม่จับอะไรเลยอ่ะ ไม่จับอะไรเลยก็เหมือนกับ ไม่ <laughs> เอาอากาศมาใช่ไหมก็ได้เซตว่างโอเคบ้างนะ น้องไม่จับอะไรมาเลยก็จะได้เซตว่างเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ มีกฎของสับเซตที่น้องต้องรู้ครับก็คือเซตว่าง เป็น เซตว่างเป็นสับเซต เป็นสับเซต ของทุกเซตครับเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตครับเพราะว่า เราสามารถ เราถึงมันจะเป็นเซตอะไรก็แล้วแต่เราสามารถหยิบอากาศมาแล้วก็ใส่ปีกกาได้อยู่แล้วใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเซตว่างก็เลยเป็นสับเซตของทุกเซตอันนี้ก็คือโน้ตเลยนะครับ โน้ตเลย สำคัญสำคัญ โอเคไหม นะครับ เดี๋ยวระบายสีให้ด้วยดีกว่านะ ถ้าเกิดน้องจำอะไรในหน้ากระดาษไม่ได้นะครับน้องจำอันนี้ไปเลย เซตว่างเป็นสับเซตของอะไรครับของถูกเซตโอเคเปล่านะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกอันนึงดีกว่านะครับเดี๋ยวจะงงไปนะครับเอาอีกอันนึงนะครับเอาอีกอันนึงเป็นเซตของ B แล้วกัน นะครับสมมุติ B เป็นเซตของ A เล็ก B เล็กแล้วก็ C เล็กไม่มีทูน่านะครับ เจอบ่อยแล้ว C เล็กมาทูน่านะครับไม่ใช่นะโอเคป่ะ ถ้าเกิดเซต B เป็นเซตของ A เล็ก B เล็กแล้วก็ C เล็กจงหาสับเซตของ B นะครับสับเซตจะได้อะไรครับสับเซต เราหยิบอะไรออกมาได้บ้าง อันแรกเลยใช่ไหม เราก็หยิบเซตว่างออกมาได้ไงใช่ป่ะใช่ป่ะ ไม่หยิบอะไรเลยใช่ป่ะเป็นหยิบเซตว่างออกมาได้ แล้วอันที่สองเราสามารถหยิบ A ออกมาก็ได้ใช่ป่ะหยิบ A มาใส่เซตนะครับแล้วก็หยิบ B มาใช่ป่ะหยิบ B มาใส่เซตนะครับแล้วก็หยิบ C มาใส่เซตว่าใส่ไอ้นี่ใส่ปีกกานะครับ เสร็จแล้วหยิบ AB มาได้ไหมหยิบ2ตัวมาได้ไหม หยิบมาได้ด้วยใช่ไหมหยิบ AB มาก็ได้นะครับหยิบมาทีละ2ตัวก็ได้นะ หยิบ A กับ C มาได้ไหมได้หยิบมา2ตัวก็ได้ ใจดีใจดี หยิบมา2ตัวก็ได้นะครับ แล้วก็หยิบ B C มาได้อีก หยิบมา3ตัวได้ไหมได้นะครับหยิบมากี่ตัวก็ได้นะครับหยิบมากี่ตัวก็ได้เลย หยิบมา3ตัวก็เป็น A B C เนาะ นะครับจบยัง จบแล้วนะครับจบแล้วนะครับ ครบแล้วเนาะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าครบหรือยัง ถูกไหมเราจะรู้ได้ยังไงว่าครบหรือยังพี่มีเคล็ดลับมาบอกครับ นะครับ จดไว้เลยนะครับ สูตรการหาจำนวนสมาชิกนะครับ สูตร การหา จำนวน สับเซต สูตรการหาจำนวน สับเซต นะครับสูตรการหาจำนวนสับเซตนะครับ หายังไง นะครับ สูตรง่ายๆเลยครับก็คือ จำนวนสับเซตนะครับ จำนวน สับเซต จะเท่ากับ2กำลัง NA ครับ2กำลังด้วยจำนวนสมาชิกเซตโอเคเปล่านะครับ อันเนี้ยอย่างเช่น A เนี่ย จำนวนสมาชิกของ A คือเท่าไหร่ครับ จำนวนสมาชิกของ A คือเท่าไหร่ จำนวนสมาชิกของ A ก็คือ2ถูกปะจำนวนสมาชิกของ A ก็คือ2งั้นถ้าเกิดเราอยากได้จำนวนสับเซต จำนวนสับเซต ก็จะเท่ากับ2ยกกำลัง NA ซึ่ง NA ก็คือ2เป็น2กำลัง2ได้4แสดงว่าจำนวนสับเซตต้องมี4ตัวนับดูมี4ตัวหรือเปล่า1 2 3 4มี4ตัวพอดีแสดงว่าครบโอเคเปล่านะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ B ก็เช่นเดียวกันนะครับ B ก็ หา NB NB ก็คือจำนวนเซต B เท่ากับ3ใช่ไหม1 2 3ใช่ไหมจำนวนสมาชิกเซต B เท่ากับ3งั้น จำนวนสับเซตจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยจำนวน สับเซต จะเท่ากับ2กำลัง3ได้2กำลัง3ได้8โอเคนะครับอันนี้ เอาไว้เผื่อเช็คนะครับว่าเราทำครบหรือเปล่า นี่มานับดูว่าครบ8ตัวหรือเปล่านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคครบนะครับแสดงว่าเราทำถูกแล้วนะ โอเคเปล่านะครับ เอาไว้หากัน เนาะนะครับ ตรงนี้ทันพี่ไหมทันเนาะนะ ต่อไปครับตัวต่อไปที่น้องต้องรู้จากเลยก็คือครับ 1.4 power set นะฮะ จบแล้วเนี่ย ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ power set นะครับ power set คืออะไรนะครับ power set นะครับ power set ก็คือ จำเซตของ subset ทั้งหมดครับ เซตของ subset ทั้งหมด ก็คือถ้าเกิดน้องมีเซตน้องมี subset ใช่ไหมน้องก็เอามาใส่เซต subset ทั้งหมดเอามาใส่ปีกา ก็กลายเป็น power set แล้วโอเคป่ะอย่างเช่นข้อเนี้ย เมื่อกี้ใช่ไหมเราหา subset มาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตก๊อปไปหา power set เลยนะนะครับ อันนี้ เราได้ subset เป็น 4 ตัวนี้ใช่ไหมฮะ เราได้ subset เป็น 4 ตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดเราจะหา power set A เราจะหา power set A นะครับ มันจะเท่ากับนะครับ เอาไอ้พวกนี้มาใส่ปีกาเลย เอา subset ทั้งหมดเนี่ย เขียนลอกมาเลยครับ แล้วก็ใส่ปีกาทับให้มันอีกที นี่แหละเสร็จแล้ว power set โอเคป่ะง่ายไหมง่ายใช่ไหม นะครับจบแล้ว ไหนลอง B อีกสักตัว นะครับ B อีกสักตัวสินะครับ นะครับ ก๊อปไปแบบนี้นะ ช่วย B คัดลอกมานะครับ B เป็นอย่างนี้ใช่ไหม subset ทั้งหมดก็คือบรรทัด ที่2ใช่ไหมฮะบรรทัดที่2ใช่ไหมเราอยากได้ power set B ล่ะเราทำยังไงถ้าเราอยากได้ power set B นะ ง่ายๆเลยครับก็แค่เราเอา subset ทั้งหมดอะมาจับใส่ปีกาให้มันจบแล้วโอเคเปล่าเพราะฉะนั้น power set B นะครับก็จะได้เป็นลอกมาเลยปุ๊บ นะครับชึบชึบอย่างนี้แล้วก็ set A set B เร็วๆเลยนะ set C ลอกเลยเนี่ย set A B แล้วก็จับทั้งหมดนี้ใส่อะไรครับปีกกาใหญ่ๆทับไปอีกรอบหนึ่ง โอเคเปล่านะครับ